ยังย่า หนูถามไม่นะครับ
ครับ
แม่ของย่าชื่อว่าอะไร
นะแม่ของย่าชื่อว่ายายดำ
ยายดำ แล้วพ่อของย่าล่ะ
ยายดำทามอนพ่อของย่าชื่อตาอำนามสกุลแพงมา
ตาอำ ตาอำแพงมา
อืม อืม
ครับ
แล้วแม่ของแม่ย่าล่ะ แม่ของยายดำอ่ะ เอ้ย ถูกแล้วยายดำ
ถูกแล้วถูกแล้วชื่อยายเป่า
เปา
ทวดเป่า
เปา
ยายเปานามสกุลอะไร
ทวดเป่านัง
ยายเปานามสกุลอะไร ยายเปานามสกุลอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
เอ้าแล้วแล้วพ่อของยายดำล่ะ
ตะนวล
ชื่อตานวลตานวล
นวล ทำไมชื่อคล้ายๆ
ครับ
คล้ายๆ คล้ายๆใครนะ นวล ชื่อคล้ายใครนะ นวล
พูดถึงพูดภาษาเขมรก็ว่า ชื่อตานูน
นูน
ตาตานวลตานูน
นาม นามสกุล นามสกุล
นามสกุลอะไรอ่ะ
ตานูนนะนามสกุลทาทามอนครับ
ทามน
ครับ
ทามน แล้วลูกแล้วลูกหลานมีใครนามสกุลทามนไหม
ก็ก็ไม่มีเอานามสกุลตาเป็นหลัก
ลูกหลานก็มีดิ ลูกนั้นปู่ของคนชื่อแถวบ้านพุทธเนียมนั่นน่ะ เป็นพี่ชายแม่ของย่านามสกุลทามอน
อ๋อ พี่ชายของยายอามเหรอแม่ พ่อก็
นะ มัน
ก็
พี่ชายของยายดำ
อ๋อพี่ชาย
ปู่ของไอ้แต๋วน่ะ
ฮะ พี่ชาย
อันนั้นพ่อเขาเป็นลูกใช่ไหมแม่
พี่ชายของยายดำ
แต่แต่พ่อน้องน้องน้องแต๋วนี่เป็นลูกใช่ไหมแม่
อ่าพ่อน้องแต๋วเป็นลูกของนายคิดนามสกุลทามอน
อ๋อ
ชื่อนายดัน นายดันเป็นลูกของตาคิด
ตะกิดนี้เป็นน้องของยาย
ตาคิดเป็นลุงของแม่อ่า
อ๋อเป็นลุง
ลุงของ ลุงของย่า
อ่า
ครับเป็นลุงของย่า
แล้วเราของปู่อ่ะปู่
แล้วปู่ล่ะ
ยายของปู่นามสกุลอะไรเพราะปู่นามสกุลนี่อยู่แล้ว
ไม่ ย่าจำไม่ได้
เพราะไม่ไม่ของ
ย่าย่าไม่เคยถาม
ปู่อ้วนอ่ะยาย
อ๋อ พ่อของแม่ของปู่อ้วนคือใครย่า
ของ
แม่ของปู่อ้วนชื่อย่าเมือง
ยาเมืองนามสกุลเดิมของยาเมืองเนี่ยนามสกุลอะไรแม่
ย่าเมืองนามคุณอะไรก็ไม่รู้
ใช่วงยาลาป่ะแม่
จำได้แต่ปู่ชื่อปู่ปู่อ้วนน่ะ ชื่อพ่อของปู่อ้วน
ชื่อ
ชื่อว่า
งางา
ชื่อนายงา
นายงาจาตูมแล้วแล้วแล้ว
ปู่งา
แม่แล้วแล้วยายเมืองนามสกุลใช่วงยาลาไหม
เออแม่กำแดงตี
ไอ้มันเด้งไป
แม่กำแดงตีนั้นคุณไอ
ใช่วงยาลาไหมแม่ใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่
อ๋อนามสกุลนั่นอาจภักดี อาจภักดี ที่แม่เคยบอก อาจภักดี ใช่ไหม
เออ อาจจะใช่ไอ้พี่น้องเขาอ่ะนามคุณอาจเออ
อาจภักดีแม่ผมจำได้แล้วแม่เคยบอก
เออเออ อาจจะนึกมาแล้ว
ยายเอ่อยายเมืองนามสกุลอาจภักดีแต่เป็นญาติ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 ของตาหรือของยายเมืองก็วงยาลาใช่ไหม
อืม
ลูกพี่ลูกน้องอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมแม่
เออเออ
เริ่มจำกันไม่ได้แล้ว
อืมอ่ะ
เออ
ให้ยาให้ก็พรุ่งนี้
แม่ไม่เคยถาม
อย่าลืมเอารถไปให้
ถ้าถาม แม่ของไอ้หมอสุธีมันมันรู้เรื่องหมดอ่ะนามสกุลอ่ะ
อ๋อ ให้ให้ฝากแม่พรุ่งนี้ให้พ่อเอารถไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็กองกองน้ำมันกองน้ำมันเครื่องแล้วก็กองกองน้ำมันดีเซล เดี๋ยวไปถึงยังไงเดี๋ยวผมโทรคุยคุยกับช่างนะแม่นะ
ครับ
อ่าหวัสดียะหวัสดีย่าคุณลูก
หวัดดีครับ ย่า หนู นอนนอนได้แล้วไม่ต้องนอนดึกหรอก
อ่า
ครับฝันดีครับ จุ๊บจุ๊บ
อ่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปูปูหลับปุ๋ยเลยอ่ะ
กูหลับแล้ว
ปูหลับ
คิดถึงเหมือนเดิมเด้อ ถ้าว่างๆจะไปหา
ครับผม
ถ้าว่างๆนะ
ครับ ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ。